คุณธนาธรได้ตอบคำถามสื่อในประเด็นการเลือกตั้งสวชุดใหม่ซึ่งจะเกิดขึ้นประมาณเดือนมิถุนายนการเลือกสวมีความสำคัญกับอนาคตของประเทศไทยเป็นอย่างมากเพราะสวมีอำนาจในการแต่งตั้งกรรมการและองค์กรอิสระ เราเห็นว่าการทำงานขององค์กรอิสระมีการวินิจฉัยที่ขัดต่อสายตาของประชาชนเป็นจำนวนมากเช่นการคำนวณสสพึงมีของผลการเลือกตั้งในปี สองห้าหกสอง ทำให้จำนวนสสของพรรคอนาคตใหม่หายไปทันที แปดถึงเก้า คนหรือยกตัวอย่างกรณีของปปช.จนถึงทุกวันนี้ยังหานาฬิกาไม่เจอรวมถึงเรื่องการตัดสิทธิ์คุณพนิกาวานิชตลอดชีวิตหรือกกต.ในกรณีของไทยรักษาชาติที่เป็นทั้งผู้เซ็นรับรองว่าสมัครได้และอนุมัติเองแต่กลับเป็นผู้ฟ้องยุบพรรคเองเราจะเห็นว่าถ้าองค์กรอิสระในประเทศไทยยึดมั่นในหลักการยึดมั่นในความถูกต้องประเทศไทยจะไม่เละเทะขนาดนี้หนึ่งในเหตุผลคือประเทศไทยไม่มีสถาบันยุติธรรมที่คนไทยจะเชื่อใจได้ทำให้คนหมดศรัทธาหมดหวังทางการเมือง วิธีที่จะกอบกู้ความศรัทธากลับมากอบกู้ความเชื่อมั่นเราต้องเริ่มที่องค์กรอิสระและคนที่จะไปแต่งตั้งบุคคลในองค์กรอย่างกกต.ศาลรัฐธรรมนูญหรือปปช.ไม่ใช่หน้าที่ของสส แต่เป็นสว ซึ่งสวที่ได้มาในชุดต่อไปจะเป็นคนเลือกอย่างน้อย ห้าในเก้า ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งชุดก่อนกำลังจะหมดวาระในสมัยสวชุดหน้าพอดีสวจะได้แต่งตั้งกว่าครึ่งทั้งกกต.และปปช.ถ้าเราอยากให้องค์กรอิสระกลับมายึดความถูกต้องยึดความเป็นธรรมเราต้องเริ่มที่การเลือกตั้งสวผมจึงอยากใช้โอกาสนี้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนถ้าใครยังมีกำลังทรัพย์อยู่บ้างให้ไปลงสมัครสวรอบนี้ใช้เงิน สองพันห้าร้อย บาทคนที่จะมีอำนาจไปเลือกสวต้องเป็นคนที่สมัครสวเท่านั้น